หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละค่ะตำหมากแข้งนะจ๊ะตำหมากแข้งเอ้ยตำหมากเกี้ยงใส่กับหมากแข้งมะเขือพวงจ้ะอันนี้แหละค่ะหมากเกี้ยงตำหมากเกี้ยงใส่กับมะเขือพวงจ้าก็คือหมากแข้งนะคะภาษาบ้านเจ๊ฟ้าเอิ้นหมากแข้งจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องเมนูเจ๊ฟ้าซีเฮ็ดนะคะเด้ออันนี้นะคะเป็นเมนูของเจ๊ฟ้านะคะอันนี้ก็คือนี่ละจ้าเมนูหมากเกี้ยงว่าสิตำหมากเกี้ยงจ้ะใส่มะเขือพวงใส่มะแข้งเนาะเนาะนะคะเตรียมไว้เบิดละสากกับป๊อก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 เตรียมไว้แล้วค่ะจ้ะอันนี้ก็คือนะคะสิตำหมากเกี้ยงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้อยู่นอกบ้านจ้ะอยู่นอกบ้านนะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้หมากเกี้ยงนี่นะคะพอดีเจ๊ฟ้าแกะเปลือกมันออกแล้วเนาะค่ะเนาะเอาเปลือกมันออกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมา ปอกนะคะให้มันพอตำนะคะเดี๋ยวก็จะเบิ่งว่านี่แหละค่ะเจ๊ฟ้าจะตำแบบใดนี่ค่ะเจ๊ฟ้าจะให้เบิ่งแบบนี้แหละค่ะ ค่ะพี่น้องคะเมนูนะคะที่ว่าสิตำมะเกียงนี่ค่ะมะเกียงกระปอกไว้เรียบร้อยแล้วใส่มะแข่งพร้อมนะจ๊ะมะเขือพวงนะจ๊ะแต่ว่าบ้านเจ๊ฟ้านี่จะเอิ้นมะแข่งนะจ๊ะโคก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 นะคะ นี่เนาะค่ะเนาะนี่อันนี้เป็นแบบว่าวิถีชีวิตบ้านๆนะคะบ้านนอกของเฮาเนาะ ตำสิบ่ตำเผ็ดปานใดกระเพาะนะจ๊ะ กระเพาะจ้ะพี่น้องจ้ะนะคะกินเผ็ดหลายก็โอ้ยเป็นโรคกระเพาะจ้าก็เลยว่าสิบ่เอาเผ็ดนะคะเพราะว่าหมากพริกที่ซื้อมานี่เป็นหมากพริกที่เผ็ดที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าเจ๊ฟ้าซื้อมาแบบมาตำมาคุงแบบนี้นะจ๊ะก็เลยอาจจะเอาไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะเพราะว่า นี่นะคะ นี่แหละจ้ะ ตำพริกนะคะอันนี้ตำพริกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม ควันเข้าตาซะแล้ว ปลาแดกปลาร้าผงชูรสเจ๊ฟ้าก็เตรียมไว้เบิดพี่น้องจ้า พริกเอาขึ้นกระป๋อง อันนี้มันเป็นกระป๋องที่เจ๊ฟ้านะคะเอามาตำโดยเฉพาะเอามาแข้งลกก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาแข้งมันต้องบุบุให้มันออกซะก่อนนะคะ จักเป็นอะไรล่ะเพิ่นจ้าผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตำใส่กับมะแข้งนะคะมันจะเข้ากันมะเกียงนะจ๊ะก็เลยตำขึ้นเนาะค่ะเนาะมันสมไรมันก็สิตัดกันบ่หรือว่าอะไรเจ๊ฟ้าก็บ่จักนะคะเห็นแต่เพิ่นพาเฮ็ดจังซั่นเนาะค่ะเนาะภาษาอีสานบ้านเฮา <laughs> นี่ค่ะก็ฟ้าก็จะบุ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 นะคะ ให้มันบุบุให้มันแตกๆหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ โอ้กระเด็นออกกระเด็นออกพริก นี่แหละจ้ะ ฟ้าก็จะเอามาเกี่ยงลงไปเด้อจ้ะเด้อนี่นะคะ ช้อนเจ๊ฟ้าก็เตรียมมาแล้วบ่ได้เอาทัพพีออกมานะคะนี่ ก็สิบ่ให้มันอันนั้นปานใดนะคะ ให้เพราะว่าให้มันอันนั้น ก็ต้องเอาคอยเนียนๆเอานะจ๊ะ เพราะว่าถ้าจะเอาละเอียดมากเกินไป เอาละเอียดหลายเนี่ย เจ๊ฟ้าบ่คักนะคะ มันบ่คักเนาะเนาะ ปลาแดกจ้ะ ปลาแดกนี่คือต้มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ปลาแดกต้ม หอมตวง หอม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  ใส่ 3 ช้อนพอดีนะคะ เพราะว่าเราเอาเป็นปลาแดกที่เราปรุงไว้แล้วนะคะ เจ๊ฟ้าเอาน้ำตาลมาใส่ก่อนนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ บ่มักหวานปานใดนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เจ๊ฟ้าลืมเอากระดาษทิชชู่มา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ ผงชูรสค่ะ มักนัวหน่อยนัวหลายก็ใส่ลงไปจ้ะ อย่าถ่วง อย่าถ่วง อย่าถ่วงเด้อ <laughs> นี่ละจ้า หลายหลายพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บมากเลยจ้ะ ลองสิล่ะ แซ่บ เพราะว่าเฮาตำ เฮาบ่ได้ให้ บ่ต้องตำบวกหลายนะคะ เพราะว่าหมากเกี้ยงมันก็เป็นน้ำแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ รูปร่างหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ ชิมก่อนนะคะ แซ่บค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งก็เนาะ <laughs> นะคะ แซ่บๆ จ้ะ มาจ้ะ มากินกันจ้า